อ้าวนะครับวันนี้ขบวนหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ อ่าจะหลีกขบวนสี่สองสี่นะครับซึ่ง อ่าเป็นขบวนท้องถิ่นเหมือนกันนะครับ อ่า อ่าต้นทาง อุบลราชธานีนะครับปลายทางนครราชสีมานะครับ อ่าตอนนี้ขบวนหนึ่งสี่หนึ่งนะกำลังจะ อ่ากำลังจะเข้าสถานีบ้านน้องตาดนะครับแล้วก็จะหลีกเข้ารางสองนะครับ อ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้ดูนะครับ ขบวนนี้ก็จะหลีกเข้ารางสอง อ่า ตอนนี้กำลังมาแล้วนะครับหนึ่งสี่หนึ่งนะครับหนึ่งสี่หนึ่ง อ่า ขบวนสี่สองสี่ก็มารอรออยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับแต่รอให้ขบวน อ่าหนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยหลีกก่อน อ่าหลีกเข้ารางรางสองก่อนนะครับ ส่วน อ่ากระบวนสี่สองสี่นั้นจะเข้ารางหนึ่งนะครับอ่าตอนนี้ หนึ่งสี่หนึ่งกำลังหลีกแล้วฮะกำลังเข้ารางสองแล้วนะครับเลี้ยวเข้ารางสองแล้ว อ่า ขบวนท้องถิ่นนี้จะเป็นขบวนที่โบกี้ไม่ยาวมากนะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณสองโบกี้ หนึ่งสองสามนะครับสาม ขบวนนี้แม่ค้าเยอะมากนะครับแน่นทุกวันนะครับ จะมีแม่ค้า แถวบ้านบุตรริสแลนพันเนี่ย ไปขึ้นไปขายของที่สถานีบุรีรัมย์นะครับ ไปขายที่ตลาดห้านาทีนะครับแล้วก็ ไปเข้าไปขายในตลาดสดบุรีรัมย์ต่อนะครับเนี่ย แล้วที่ก็จะส่งห่วงทางสะดวกนะครับ อ่า อ่าแม่ค้าเยอะนะครับแน่น ถ้าเข้าไปข้างในเนี่ยแม่ค้าแน่น อ่า แต่วันนี้รู้สึกจะแม่ค้าไม่ค่อยมีนะ แม่ค้ารู้สึกจะไม่ค่อยเห็น ปกติแม่ค้าเยอะ นะครับแต่วันนี้สายแม่ค้าเป็นหน้าเกี่ยวข้าวด้วยแหละนะครับ อ่าเดี๋ยวรอดูขบวน อ่าสี่สองสี่นะครับสี่สองสี่ อ่านี่คือเจ้าหน้าที่เขาก็กำลัง อ่าใส่ห่วงทางสะดวกนะครับ อ่าเพื่อให้ขบวน สี่สองสี่นะครับก็ หยิบห่วงทางสะดวกไปด้วยนะครับก็ ห่วงทางสะดวกนี้ก็ไปส่งให้ที่สถานีบ้านสแลงพันนะครับ นี่คือห่วงทางสะดวก อ่าตอนนี้ขบวนสี่สองสี่มาแล้วนะครับ อ่ากำลังเทียบชานชาลาที่หนึ่งนะครับของสถานีบ้านน้องตาด อ่าแล้วก็ส่งห่วงทางสะดวก ให้ อ่าทางสถานีบ้านน้องตาดแล้วก็จะส่งให้ขบวนหนึ่งสี่หนึ่งออกไปด้วยนะครับ เจ้าที่หยิบไปแล้วเมื่อกี้ครับลืมถ่ายดู โอเคครับตอนนี้ผมจะขึ้นรถแล้วนะครับ อ่า ขอบคุณครับ